ซึ่งหมอกควันที่ปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือมานานนะคะ สาเหตุหลักๆเลยนะคะ ก็มาจากการเผาป่ารวมทั้งพื้นที่การเกษตรด้วย ซึ่งที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่พบว่ามีการเผาเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ เจ้าหน้าที่ต้องจัดชุดปฏิบัติการดับไฟป่าเกาะติดหมู่บ้านมือเผา ซึ่งทั่วภาคเหนือนะคะ มีการดำเนินคดีมือเผาไปแล้วเกือบ 30 รายค่ะ ติดตามจากคุณมนตรีตระกูลสมบัติค่ะ
เจ้าหน้าที่ใช้เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนดูพื้นที่เผาป่าเขตอำเภอเชียงดาว ซึ่งช่วง1 เดือนมานี้มีการเผามากกว่า 140 ครั้ง จากกว่า 1,200 ครั้งทั่วเชียงใหม่ แต่วันนี้ไม่สามารถมองเห็นจุดการเผาป่าได้ เนื่องจากมีหมอกควันปกคลุมหนาแน่น เช่นเดียวกับถนนมุ่งสู่เชียงดาวซึ่งเต็มไปด้วยหมอกควัน จนมองไม่เห็นดอยหลวงเชียงดาว ซึ่งเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของอำเภอนี้ แต่ชุดเฉพาะกิจดับไฟป่าซึ่งใช้กำลังจากหลายหน่วยเฝ้าระวัง ได้รับการแจ้งการเกิดไฟป่าไม่ไกลจากตัวอำเภอนัก จึงระดมกำลังเข้าจุดเกิดเหตุทันที พบไฟกำลังโหมไหม้หญ้าในป่าข้างทางกินพื้นที่บริเวณกว้าง แต่ไม่พบตัวมือเผาป่า ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่นั้นพบไฟไหม้ลุกลามขึ้นไปด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็พยายามที่จะเข้าดับเพลิงอยู่ครับ ไฟไหม้ลุกลามขึ้นไปถึงบนดอยที่สูงชันทำให้การดับไฟยากลำบาก แต่โชคดีที่เจ้าหน้าที่มีจำนวนมาก และใช้เครื่องเป่าลมที่ดัดแปลงจากเครื่องพ่นปุ๋ย เป่าใบไม้ออกจากกัน เพื่อจำกัดเชื้อเพลิง จึงควบคุมไฟได้ง่ายขึ้นบนดอยนี่มันยากยังไงพี่
ยากจนเรื่องของความสูง แล้วก็ถ้าดูใบไม้ดีๆมันจะแห้งมาก ถ้ายิ่งกลางวันมันจะลามรวดเร็วมากวันนั้น อันนี้ผมเอานวัตกรรมใหม่มาเป็นเครื่องพ่นเมล็ดปุ๋ยของชาวนา แล้วก็ตัวหลังออก เอาเป็นเป่าลมเป่าเพื่อแยก เชื้อเพลิงออกจากกัน
นอกจากนี้ยังส่งเจ้าหน้าที่เกาะติดพื้นที่การเกิดไฟป่าบ่อยครั้งใน 14 หมู่บ้านของเชียงดาว เพื่อกดดันมือเผา ช่วยให้ลดการเผาจากปีที่แล้วจากกว่า 200 ครั้ง เหลือ 148 ครั้งในปีนี้ และเป็นปีแรกที่จับกุมมือเผาป่าอย่างจริงจัง ใน 8 จังหวัดภาคเหนือจับแล้ว 28 คดี เฉพาะที่เชียงใหม่จับไป 8 ราย เกินครึ่งตั้งใจเผาเพื่อหาของป่า
ซึ่งตอนนี้เชียงดาวส่งชุดเกาะติดลงพื้นที่หมู่บ้านที่มีปัญหารุนแรง เข้าไปทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนไปขอความร่วมมือในขณะเดียวกันเมื่อมีไฟเกิดขึ้นในพื้นที่หมู่บ้านตำบลเขาเนี่ยเขาเองนั่นแหละครับจะต้องออกมาช่วยเราดับด้วย
โอ้เกินครึ่งครับที่เห็นไปเผาจริงในเขตป่าอนุรักษ์เนี่ยก็เขตอุทยานแห่งชาติดอยพระพรหมปกนะครับอันนั้นไปเผาให้เห็นเลยนะครับแล้วก็ที่แม่แจ่มเนี่ยก็คือสูบฝิ่นด้วยแล้วก็เผาป่าไปด้วยนะครับนั่งเฝ้าเลยนะครับ
แต่การจับกุมมือเผาป่าเป็นเพียงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เพราะมือเผามีทั้งการเตรียมพื้นที่เพาะปลูก ทั้งต่อสั่งข้าวและสั่งข้าวโพด ในระยะยาวต้องหาวิธีใช้ประโยชน์จากวัสดุเหล่านี้ ทั้งการทำปุ๋ยหรือไฟฟ้าชีวมวล ส่วนการเผาเพื่อหาของป่า ทั้งผักหวาน ไข่มดแดงและเห็ดเผาะ ต้องหาอาชีพเพื่อทดแทนรายได้ให้กับชาวบ้าน
เมื่อเขาเคยมีรายได้อย่างนี้รายได้จากการหาของป่า และต่อไปนี้ในช่วง2 เดือนเขาไม่ต้องเข้าแล้ว แต่รัฐจะต้องมาดูแลอาชีพของเขา เขาจะมีรายได้จากส่วนไหนที่เขาเคยได้มาพอสมควรในเรื่องนี้จะเป็นอาชีพไปแล้วแต่ หรือจะให้ทำวัสดุอุปกรณ์ดับไฟก็เป็นรายได้ของเขานะครับ โดยกรมอุทยานกรมป่าไม้เนี่ยเราจะซื้อในเรื่องนี้
การแก้ปัญหาหมอกควันภาคเหนือต้องทำเป็นระบบจึงจะแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืน แทนการแก้ปัญหารายปี ซึ่งจะส่งผลให้คนภาคเหนือล้มป่วยด้วยโรคจากมลพิษมากขึ้นเรื่อยๆ มนตรีตระกูลสมบัติสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน